สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับผม พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องนัวหนึ่งหกแปด Amulet ซึ่งช่องของเราภูมิใจนำเสนอ วัตถุมงคลแนวเครื่องรางของขลังที่ร้อนแรงที่สุดแห่งยุค นั่นก็คือมีดหมอเทพศาสตราเจ้าคุณพัฒน์ ปุญญากาโม วัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์ หรือพระราชมงคลวัชราจารย์ ซึ่งท่านเป็นศิษย์ในสายหลวงปู่เทพศาสตร์ทะเล ซึ่งหลวงปู่เทพศาสตร์ทะเลนั้นได้ถ่ายทอดวิชามีดหมอมาสู่หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ แล้วหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพก็ได้ถ่ายทอดมาสู่หลวงพ่อพัฒน์อีกที วัตถุมงคลของท่านนะครับมีด้วยกันมากมายหลายชนิด ซึ่งล้วนแล้วแต่มีพุทธคุณสูงด้วยกันทั้งสิ้น แต่เป็นที่เสาะแสวงหาของนักสะสม ลูกศิษย์ลูกหานำไปใช้แล้วมีประสบการณ์เยอะแยะมากมาย เรียกได้ว่าพุทธคุณครอบจักรวาลจริงๆ และถือว่าไม่เป็นสองรองใครในยุคนี้ในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์และก็ประสบการณ์ นั่นก็คือมีดหมอของท่านนั่นเอง หลวงพ่อพัฒน์ท่านเกิดเมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า นะครับ สำหรับท่านที่สนใจวัตถุมงคลนะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า ห้า หก หนึ่ง แปด แอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันนะครับ หรืออีกหลายๆช่องทางนะครับ ลิงก์แปะไว้ใต้คลิปแล้วนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจที่จะร่วมมหาบุญสร้างมหาเจดีย์กลางน้ำกับหลวงพ่อ หมายเลขบัญชีขึ้นไว้ให้แล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับวัตถุมงคลมีดหมอ แล้วก็วัตถุมงคลต่างๆของหลวงพ่อ ศึกษาเพื่อเป็นแนวทางในการสะสมร่วมกัน นะครับ คลิปนี้ก็จะมีมีดวาระพิเศษหายาก แล้วก็มีดวาระปกติวัดสร้างเองหายาก ให้เพื่อนได้ศึกษาเพื่อเป็นแนวทางในการสะสมร่วมกันนะครับ แล้วก็มาพบกับนี่เลยนะครับ มีดสาลิกาไตรมาสปีหกสิบ ใบขนาด หนึ่งจุดห้า นิ้วยาวรวมประมาณ สาม นิ้วนะครับ ตอกลายเสมาเต็มใบแล้วก็อักขระเลขยันต์สวยงามเข้มขลัง ด้านและฝักทำจากไม้เสาศาลาหลังเก่าหลวงพ่อเดิม นะครับ ตอกโค้ดไตรมาส แล้วก็หมายเลขนะครับ ซึ่งเล่มนี้นี่หมายเลข แปดหนึ่ง สวยซองเดิมนะครับ มีดสาริกาไตรมาสปีศูนย์เนี่ยถือว่าณตอนนี้นี่ ถือว่ามาแรงเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับ ดูความที่หายากครับสร้างน้อยเพียงเก้าสิบหกเล่มเท่านั้นนะครับ ซึ่งเล่มนี้ก็ปิดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อัดคลิปไว้นะครับ ให้ชมกัน นะครับ ท่านใดที่สนใจรายการนี้นะครับก็ทักถามมาได้นะครับรับจัดหาแต่ไม่รับปากก็จะหาให้ได้ไหมเพราะว่าหายากจริงๆนะครับ จังหวะดีๆเท่านั้นนะครับวัตถุมงคลเลือกเจ้าของ จังหวะดีๆก็จะเป็นของเรานั่นเองนะครับ หลายๆท่านก็ใช้ วิธี อธิษฐานเอานะครับแล้วก็ สมใจนั่นเองนะครับ ต่อไปก็จะเป็นนะครับ มีดหมอเทพศาสตรา ใบขนาดห้านิ้วยาวรวมประมาณสิบนิ้ว หอฉันปีห้าเก้า นี่ก็คือมีดหอฉันปีห้าเก้าหรือไตรมาสปีห้าเก้านะครับถือว่าเป็นมีดวาระพิเศษวัดสร้างเอง รุ่นแรกนะครับที่ต่อโค้ดแล้วก็รหัสหมายเลขอย่างเป็นทางการ ตอกลายน่องสิง แล้วก็อักขระเลขยันต์สวยงามเข้มขลังนะครับ มวลสารแน่นๆนะครับ นี่เลยนะครับ เล่มนี้มีหมายเลขสามศูนย์สี่นะครับต่อโค้ดที่ด้ามมีดแบบนี้นะครับ ถือว่าเป็นมีดที่ หนึ่งในใจของแอดมินเลยนะครับ ชอบมากๆนะครับรุ่นหอฉันเนี่ย ตั้งแต่ได้บูชามาเนี่ย ก็ถือว่าชีวิตก็ดีขึ้นนะครับ เฉพาะเรื่อง โดยเฉพาะ เรื่องมหาโภคทรัพย์เนี่ยเด่นเลยนะครับ แอดมินเนี่ยก็มีเป็นชุดกรรมการหมายเลขแปดนะครับ เก็บไว้ซึ่งการจะหาให้ครบ ทั้งสี่ขนาดเนี่ยและเป็นหมายเลขเดียวกันเนี่ยมันเป็นอะไรที่ยากมากนะครับ หมายเลขสามศูนย์สี่นะครับสร้างเพียงสามร้อยห้าสิบเล่มนะครับใครสนใจก็ทักสอบถามมาได้นะครับ ส่วนอีกรายการก็จะเป็นนะครับ มีดฉลองอายุวัฒนมงคลหลวงพ่อครบเก้าสิบแปดปี เป็นมีดวาระพิเศษออกปีหกสองนะครับ รุ่นนี้มีชื่อรุ่นว่าเพชรพญาธรนะครับ ขนาดห้านิ้ว ตอกลาย เป็นรูปประหลัดขิกแบบนี้นะครับเพื่อนนะครับ ถือว่าเป็นรุ่นเดียวเท่านั้นนะครับที่มีลายแบบนี้ เด่นในเรื่องของเมตตามหานิยมเมตตามหาเสน่ห์นะครับเจรจาค้าขายนะครับ นี่นะครับยันถือว่าจัดเต็มจัดหนักนะครับแล้วก็ไม่ซ้ำแบบใครเลยนะครับ สวยงามมากๆนะครับ ต่อโค้ดพัดเก้าแปดโค้ดเล็กนะครับแล้วก็หมายเลขนะครับ สร้างน้อยเพียงสองร้อยเล่มเท่านั้นนะครับ แหมสามกษัตริย์ยกคิ้วสวยงามมากนะครับ ด้านละฝักเนี่ยทำจากไม้ตะเคียนหนูนะครับ ซึ่งอ่ามันเป็น สีน้ำตาลกับสีดำนะครับสีน้ำตาลแบบนี้นี่นิยมนะครับเพราะว่าเท่าที่เจอมาเนี่ยก็จะเป็น ไม้สีดำๆนะครับ มีดวาระพิเศษที่ต่อโค้ดวัดแล้วก็รันหมายเลขเนี่ยอนาคตไกลแน่นอนนะครับ ใครที่มีร้านค้าร้านขายเนี่ยแนะนำรุ่นนี้เลย นะครับ สื่อรายการก็จะเป็นนะครับ มีดวาระพิเศษวัดสร้างเองออกปีหกสี่ เทคนิคก็จะเป็นนะครับมีดใบขนาดห้านิ้วยาวรวมประมาณสิบนิ้ว รุ่นมหาบารมีปุญญากาโมนะครับ ตอกลายยันครูแล้วก็อักขระเลขยันสวยงามเข้มขลัง นะครับตอกโค้ดพัดร้อยนะครับเป็นโค้ดวัดของปีหกสี่ เล่มนี้นี่หมายเลขสามหกนะครับรวมกันได้เก้าถือว่าเป็นมงคลเลยนะครับ อักขระเลขยันถือว่าสวยงามนะครับ รุ่นมหาบารมีร้อยปีปุญญากาโมนะครับ ด้านละฝักทำจากไม้สาราลังเก่าอายุก็เกือบร้อยปีเลยนะครับเพื่อน แม้สามกษัตริย์ยกคิ้วสวยงามเข้มขลังนะครับ ใครที่มองหาอยู่ก็ทักสอบถามมาได้นะครับ สื่อรายการก็จะเป็นนะครับ มีดพระพิเศษวัดสร้างเอง นี่นะครับถือว่าเป็นรุ่นที่ ผมแนะนำเพื่อนๆนะครับ ท่านใดที่อยากจะเก็บมีดดีมีอนาคตเนี่ยผมแนะนำรุ่นนี้นะครับนั่นคือรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์ รุ่นแรกนะครับ แต่ทีนี้จะเป็นนะครับมีดเลื่อนสมณศักดิ์ขนาดห้านิ้วยาวรวมประมาณสิบนิ้วนะครับ ตอกลายเสมาครึ่งใบทรงใบโพ นะครับมียันมิอยู่ ข้างในนะครับ ตอกยันพระเจ้าห้าพระองค์นะครับ ตอกโค้ดปุญญากาโม แล้วก็โค้ดพปมร้อยปี แล้วก็ลั่นหมายเลขนะครับ เล่มนี้นี่หมายเลขสามเก้านะครับโอ้โหสวยงามเลย สร้าง หนึ่งพันห้าร้อย เล่มเท่านั้นนะครับ เป็นรุ่นแรกที่ต่อคำว่าเจ้าคุณพัฒนะครับ ยันตรีนิสิงเหนะครับ สวยงามนะครับเพื่อนเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับ เป็นรุ่นที่อยากจะแนะนำนะครับ ตั้งแต่มีการจัดสร้างมีดมาเนี่ยนะครับ นี่ถือว่าเป็น รุ่นแรกแล้วก็รุ่นเดียวนะครับที่เป็นรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์นะครับ ด้านและฝักทำจากไม้สาราลังเก่าอายุเกือบเกือบร้อยปีนะครับเพื่อน แหมสามกษัตริย์ยกคิ้วสวยงามเข้มขลังนะครับ ในบรรดามีดวาระปีใหม่เนี่ยผมยกให้ รุ่นนี้แหละนะครับถือว่าเป็นอันดับหนึ่งแล้ว นะครับ เป็นรุ่นที่มีอนาคตไกลแน่นอนนะครับคุณสมบัติในการที่จะเป็นมีดหลักหมื่นเนี่ย มีนะครับ คนที่บูชาจะถือเคล็ดนะครับเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งเลื่อนฐานะความเป็นอยู่ให้ดีขึ้นนะครับ รุ่นเลื่อนสมศักดิ์นะครับ แต่ที่มองหาอยู่นะครับมีมาเล่มเดียวเท่านั้นนะครับก็ทักถามมาได้นะครับ รายการต่อไปก็จะเป็นนะครับมีดวาระปกติวัดสร้างเองที่หายากแล้วในปัจจุบันนั่นก็คือ มีดหมอเทพศาสตราขนาดห้านิ้ว ปีหกสิบนะครับ แต่ทีนี้จะเป็นนะครับ มีดปีหกสิบที่ต่อโค้ดอย่างเป็นทางการรุ่นแรกนะครับ ก็เป็นโค้ดตัวพระ ภาษาขอมแบบนี้เลยนะครับ ตอกลายหน้าเกี้ยวแล้วก็อักขระในแกนสวยงามเข้มขลังนะครับ ด้านและฝักทำจาก ไม้สลาลังเก่าหลวงพ่อเดิมนะครับ นี่เลยนะครับสวยงามเข้มขลังนะครับ พิเศษนะครับมีรอยจาน ซึ่งรอยจานแบบนี้นี่เป็นยุคต้นนะครับก็จะหายากหน่อย นะครับจะพบเจออยู่ในมีดปีหกสิบแล้วก็มีดปีหกสิบเอ็ดปะปลายนะครับหรืออาจจะมีหลังจากนั้นก็ เป็นได้นะครับแต่พบเจอน้อยมากๆนะครับ มีลงเหล็กจานที่แหมตรงนี้ด้วยนะครับ นี่นะครับลงเหล็กจานตรงนี้ด้วยนะครับ ถือว่าเป็นของหายากไปแล้วในปัจจุบันนะครับมีดวัดปกติเนี่ย ถ้าเป็นปีหกสิบเนี่ยน่าเก็บที่สุดนะครับ ผมได้มา ผมได้ศึกษาเกี่ยวกับหลวงพ่อพัด ครั้งแรกก็ได้เป็นรุ่นนี้มานะครับแต่ผมจะเป็นลายน่องสิง ซึ่งปัจจุบันก็ยังเก็บรักษาไว้อย่างดีนะครับ อันนี้นี่เป็นหน้าเกี้ยวนะครับถ้าใครสนใจก็ทักษามาได้นะครับ ส่วนอีกเล่มก็จะเป็นนะครับปีหกสิบเช่นกันนะครับ นี่คือมีดหมอเทพศาสตราขนาดห้านิ้ว ต่อโค้ดตัวพระรุ่นแรกจะเป็นทางการนะครับ ตอกลายหน้าเกี้ยวแล้วก็อักขระเลขยันต์สวยงามเข้มขลังเลย ด้านและฝักทำจากไม้ขนุนตายพลายนะครับ หนุนดวงชะตาหน้าที่การงานการเงินนะครับ มีรอยจาน ที่ฝักทั้งสองด้านนะครับแต่ว่าก็เลือนลางไปแล้วนะครับ สภาพโดยรวมของมีดเล่มนี้จึงถือว่าสวยนะครับใบไม่เป็นสนิมนะครับสวยขาววิ้งวิ้งเลย นะครับอาจจะมีได้จับได้สัมผัสบ้างนะครับดูจากเนื้อไม้แล้วก็ รอยจานที่เลือนลางเนี่ย ก็ถือว่าเป็นมีดที่ ใช้งานจริงๆนะครับแต่โดยรวมก็ยังเป็นสภาพที่สวยงาม แต่ที่มองหาอยู่ก็ทักถามมาได้นะครับส่วนในกลางก็จะเป็นนะครับมีดหมอเทพศาสตราขนาดห้านิ้วยาวรวมประมาณสิบนิ้วเป็นมีดปีหกหนึ่งนะครับ ตอกลายหน้าเกี้ยวแล้วก็อักขระเลขยันต์สวยงามเข้มขลัง ตอกโค้ดพัดเก้าเจ็ดนะครับ ซึ่ง โค้ดเก๊เนี่ยนะครับมันมีทุกปีเลยนะครับตั้งแต่ปีหกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสามเนี่ยนะครับเช่าหาก็ต้องระวังนะครับเพื่อน เช่าหาต้อง เลือกที่ไว้ใจได้นะครับ ไม่งั้นนี่ได้ของไม่ดีไปบูชาเนี่ยนะครับไม่มีประโยชน์เลยนะครับ เล่มนี้พิเศษนะครับมีรอยจาน นี่นะครับปีหกหนึ่งนะครับรอยจานแบบนี้จะถือว่าหายากนะครับ สวยคลาสสิกนะครับเล่มนี้ ทางร้านเนี่ยรับประกันแท้ตลอดชีพทุกรายการอยู่แล้วนะครับเช่าหาสบายใจได้นะครับได้ของแท้ของดีไปบูชาแน่นอน ถ้าใครที่มองหาอยู่สนใจก็ทักสอบถามมาได้นะครับ ส่วนอีกรายการก็จะเป็นนะครับมีดหมอเทพศาสตราขนาดห้านิ้ว ยาวรวมประมาณสิบนิ้วนะครับตอกลายน่องสิง แล้วก็อักขระเลขยันต์สวยงามเข้มขลังนะครับ เป็นมีดปีหกสองนะครับ ตอกโค้ดพัดเก้าแปดซึ่งเป็นโค้ดเล็กนะครับ หน้าและฝักทำจากไม้สลาลังเก่าอายุเกือบร้อยปีนะครับ สวยงามเลยนะครับเพื่อน มีดตั้งแต่ ต้นปีหกสามลงไปเนี่ย ถือว่าเป็นงานดีคลาสสิกนะครับมีความสวยงามเข้มขลัง การทำมีดเนี่ยจะมีความปราณีตนะครับใบมีดเนี่ยจะมีความแกร่ง เป็นเหล็กตีร้อนนะครับ แต่ที่มองหาอยู่นะครับ ของดีปีลึกหายากๆนะครับก็ทักษะมาได้นะครับ สำหรับท่านที่สนใจนะครับ ทางร้านของเราเนี่ยมีมีดวาระปกติวัดสร้างเองที่หายากๆแล้วก็มีดใหม่ๆก็มีนะครับแล้วก็มีดวาระพิเศษวัดสร้างเอง หายากๆนะครับทางร้านก็มีให้เพื่อนได้บูชานะครับ ใครสนใจนะครับก็ทักษะมาได้นะครับ ชมคลิปจบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อจะได้มีกำลังใจในการทำคอนเทนต์ดีๆเพื่อเผยแพร่บารมีของหลวงพ่อต่อไป นะครับแล้วก็เป็นแนวทางในการสะสมร่วมกันนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ
ปีใหม่เนี่ยให้ร่ำรวยเงินทองเข้าของเงินใช้ ทุกๆคนนะ ให้มีความสุขความสบาย ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ตลอดไปนะลูกนะทุกๆคน